มาชมลูกปืนคอ New Lambretta นะครับ อันนี้เป็นบล็อกล็อกคอนะครับ อยู่ตรงคอนะครับ อันนี้รางลูกปืนนะครับ อันนี้ลูกปืนบนครับ ลูกปืนล่างครับ อันนี้รางลูกปืนล่างครับ อันนี้เป็นแหวนรองนะครับ ใส่ด้านใน อันนี้ซีลนะครับ ต้องใส่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรั่วนะครับ ทั้งหมดมี 9 ชิ้นนะครับ จะคล้ายๆกับของเวสป้า เวสป้าก็พอๆกันครับ แต่ว่าลูกปืนของ New Lam ค่อนข้างแข็งนะครับ คือถ้ารถไม่คว่ำไม่ล้มอะไรเงี้ย คือแตกยากมาก คือทนนะครับ จะค่อนข้างถ้าเทียบกับ New Vespa จะทนกว่านะครับ ก็อันนี้เอามาให้ดูนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเป็นยังไง